XAD ผมให้2 ล้าน
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะทูวิวกับมั่วหลงทัวร์นะครับ วันนี้เรามาถึงที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวกันแล้วนะฮะ ทักทายเพื่อนๆหน่อยครับพี่แอด
ครับสวัสดีครับโอ้โหงานนี้ฟินอากาศเย็นฝนไม่มี
เนาะเย็นสบายนะขี่ฟินมากเลยเนาะโอกับพี่แอดว่าไงโอกับพี่ยักษ์ว่าไง
เย็นสบาย
ทางดีครับหมดบอกเสียดายไม่ได้ถ่ายป้ายป้ายก็ทำใหม่เฮีย
โอ้ทำไมเหรอยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เดี๋ยว อาทิตย์หน้าน่าจะสวย
ครับ เนาะ
วันแรกครับของออกทริปฟอร์ซ่า350
เป็นยังไงบ้างครับพี่
โอ้โหแม่บ้านเกาะเอว
แน่นเลย
แน่นเลย
ผมว่าติดใจแล้วใครดูฮะ ไปพี่ไปไหนหนูไปด้วย
หมดแล้วหมดแล้ว
ไกลๆไม่ให้ไป
จบแล้วพี่ยัดจบแล้ว
<laughs> จบแล้วใช่ไหมมันจบแล้วโอเค เป็นว่าไง ฟินนะ ไม่เครียดนะมากับกลุ่มนะ
ตอนนี้ไม่เครียดครับ ตอนนี้เครียดเรื่องน้ำมันแล้ว
เครียดเรื่องน้ำมันอย่างเดียว
ไม่เครียดอะไรขึ้นมาแซงมาได้แป๊บเดียว รวดเร็วเลย คือแบบ
แล้วต้นก็ขี่เร็วครับผม เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อนะ
เดี๋ยวไปที่น้ำหนาวก่อนครับ
น้ำหนาวนะ
ไปดูน้ำตก
ทิศมีหรือว่าแคนยอนน้ำหนาวก่อน
แคนยอนก่อนฮะแคนยอน
แคนยอนก่อน
เราจะออกจากแคนยอนก็เลี้ยวขวา
ไปทิศมีนะโอเคโอเคครับ
ใกล้ๆกัน
ทีนี้ก็จะเป็นทางลูกรัง
สวัสดีครับ โอเคโอเคไม่เป็นไรเราไปได้เดี๋ยวเจอกัน ครับสวัสดีครับวันนี้นะฮะทูวิวกับมั่วหลงทัวร์นะครับวันนี้เรามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ แคนยอนน้ำหนาวแล้วก็น้ำตกทิศมี ตามท้ายด้วย กินกาแฟลอยฟ้าที่ถนนลอยฟ้าเนาะ
ครับ
แถวภูหลวงโอเค วันนี้เพื่อนๆนะครับเรามากัน วันนี้อากาศดีมากอยู่ขึ้นบนเขาเย็นสบาย เดี๋ยวเราจะมีภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกครับ ครับเดี๋ยวติดตามนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงน้ำตกนาคราชแล้วนะครับ หรือแคนยอนน้ำหนาวนะครับตอนนี้เรามาถึงแล้ว นี่คือบรรยากาศนะครับ ก็จะแพนไปนะฮะ โอ้โหสุดยอด บรรยากาศ เดี๋ยวเดินไปอีกมุมนึงนะฮะจุดชมวิว อีกด้านหนึ่งครับผมเดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะครับ บรรยากาศนะครับน้ำตกนาคราช แล้วก็ฝั่งนู้นนะน้ำก็พุ่งออกมาจากหน้าผา เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน ตอนนี้บรรยากาศนะครับ แคนยอน น้ำหนาว โหสุดยอดเลยนะฮะฝั่งนู้นก็จะมี แคมป์ กางเต็นท์นะฮะ แล้วก็มีรีสอร์ทด้วย สังเกตดูนะฮะ นอกจากด้านซ้ายที่เป็นน้ำตกแล้วเนี่ยด้านล่างก็มีน้ำตกอีกนะฮะ หลายชั้นเลย โอ้โหเสียวเสียว แต่สวยมากครับผม นี่นะครับ Unseen นะฮะบ้านเราเพชรบูรณ์ แคนยอนน้ำหนาว ครับผม ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะมั่วหลงทัวร์นะครับกับทูวิวมาถึงแล้วแคนยอนน้ำหนาวนะครับ วันนี้นะฮะ นอกจากแคนยอนน้ำหนาวแล้วฮะที่สวยงามแล้วนะยังมีวัดอุโบสถนะฮะอยู่ข้างบนด้วยเดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนกลับ ทีนี้เนี่ยเราอยากให้พวกเรามาดูนะฮะน้ำตกที่สวยงามโอ้โหสุดยอดจริงๆ
ข้างล่างสูงมากครับ
มีน้ำตกหลายชั้นนะมีน้ำตกหลายชั้นมากข้างล่างก็มีน้ำตกนะฮะ แล้วก็ตรงสะพานนะฮะ ที่เราข้ามมาก็มีน้ำตกที่สวยงามฝั่งนู้นนะฮะจะเป็นที่กางเต็นท์ สำหรับเรานะฮะทริปหน้าหนาวนี้นะครับเราจะไปกางเต็นท์กันที่นู่น แล้วก็ส่วนด้านนี้นะฮะ คือ น้ำตกนาคราชนะครับ มี รูปปั้นของพญานาคที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับมั่วหลงทัวร์กับทูวิวมาถึงแล้วนะครับน้ำตกทิศนี่ สุดยอด วันนี้สวยมากนะฮะ
รถเข้าถึงฮะ
รถเข้าถึงแล้วเราก็ไปถ่ายตรงหน้าน้ำตกได้เลย
แต่อย่าเอารถยนต์มานะครับจะเป็นแบบนี้
แต่ปลารถยนต์มันจะเป็นแบบนี้อย่างที่เห็นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
วิบากเท่านั้น
อย่าหาทำอย่าหาทำนะครับวิบากเท่านั้นแล้ววิบากเนี่ยสามารถไปจอดอยู่ด้านในได้เลยนะครับ แล้วก็รีบถ่ายรูปแล้วก็รีบออกไปนะครับคนอื่นจะได้ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ
คนเยอะ
วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะเราพาเพื่อนๆมาถึงน้ำตกทิพย์นี้แล้วเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะไปต่อ
หาข้าวทานดีกว่า
ไปหาข้าวทานนะฮะแล้วเราจะมีคอนเทนต์อะไรแปลกๆเดี๋ยว ดูกันครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ 2
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
น้ำหนาวครับ
เราอยู่ร้าน ก๋วยจั๊บ
ยวน
ยวนน้ำหนาวนะครับ
ร้านสวย
โอ้อร่อยมากเอางี้ดีกว่า อร่อยเมื่อไหร่ดูชามผมแล้วกัน เห็นไหม <laughs> ไม่เหลือแม้แต่น้ำ <laughs> โอ้
พักทานข้าวเที่ยงก่อน
เดี๋ยวเราทานข้าวเที่ยงก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟกันที่ไหนนะ
Little Winter น้ำหนาว
เหรอ
วิวสวยครับผมก็ไม่เคยไปหรอกดูเลย
เห็นเขาว่าสวยก็ต้องไปดูเนาะ
ต้องไปครับเวลาว่างเพิ่งจะเที่ยงหน่อยๆเอง
ใช่ฝากถึงพี่กุ้งด้วยนะ ที่ว่าจะตามมาอะไรว่าไง ฮะนี่ขี่รออยู่นะ เดี๋ยว
ครับ
ฝากถึงน้องๆที่หนองไผ่ด้วย
ก็
ว่างออกมา
ฝากเที่ยวเผื่อเที่ยวเผื่อละเพราะว่า
เที่ยวเผื่อ
น้องๆมี
เดี๋ยวไปเก็บค่าน้ำมัน
ภาระเยอะแล้วก็ งานก็ต้องทำ
แล้วพี่จะเผื่อต้นไหวเหรอต้นมันต้อง2 ที 3 ทีนะ แรงพอป่ะ
ผมมีไวก้า
มีไหวก็ <laughs> โอเค เผื่อต้นด้วยนะครับ
ตอนนี้ใช้ไวๆแทน
ตอนนี้ไวๆ เนี่ยฮะข้าวเปียกเส้นเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับข้าวเปียกเส้น แจ๋วครับ มา แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านกาแฟครับผม ครับถึงแล้วครับผมวันนี้แล้วเราจะมาดื่มกาแฟที่ วิวหลักร้อยล้านไม่ใช่หลักล้านนะฮะร้อยล้าน ดูนะฮะ วันนี้เรามาถึงแล้วที่ไหนนะ
น้ำหนาวฮะ
น้ำหนาว
Little Winter Cafe น้ำหนาว
สุดยอด ไม่น่าเชื่อจะมีที่สวยๆขนาดนี้ อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ
นึกถึงเขาค้อสมัยก่อนนะที่ยังไม่บูม
ใช่ใช่ ตอนนั้นนี่ขี่ไปมงยังถามเลยบอกว่าไม่กลัวผีหลอกเหรอ
อากาศดี
เดี๋ยวนี้เป็นสลัมไปแล้วนะ โอ้ที่นี่สวยมากบรรยากาศสุดยอดนะครับ
อากาศดีฮะ
ครับผม
อากาศเย็นสมชื่อน้ำหนาว
ใช่ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะฮะอีกคลิปหนึ่ง
ครับผม